นะครับหนึ่งกิ่งเนี่ย กิโลกว่าๆเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาแนะนำนะครับตะขบเวียดนามเนาะ ปกติเราเคยได้ยินคำว่าตะขบเนาะ ตะขบเวียดนามก็เป็นอีกตะขบหนึ่งนะครับที่มีผลที่ใหญ่ มากนะครับแล้วก็ รสชาติหวานนะครับ ซึ่งถ้าเราเป็นเด็ก สมัยก่อนเนี่ยนะครับตะขบ คำว่าตะขบยักษ์หรือตะขบควายในภาษาภาคกลางนะครับ มันก็จะมีลักษณะมีหนามแหลมๆนะครับแต่ว่าที่ผมซื้อมาปลูกเนี่ยเป็นตะขบเวียดนาม ซื้อมาปลูกได้ประมาณสองปีกว่านะครับสองปีกว่านะครับดู ลูกลูกมันใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย ตอนที่เราสั่งซื้อ นะครับเขาบอกว่าลูกเนี่ยใหญ่เท่ากับเหรียญสิบบาท แต่ผมมาปลูกจริงๆครับรู้สึกว่ามันใหญ่กว่าที่คิดนะครับ หวานนะครับรสชาติหวานเห็นนะครับหนึ่งกิ่งเนี่ย กิโลกว่าๆเลยนะครับต้องใช้ไม้ค้ำไว้นะครับดกมากเลยนะครับ เห็นไหมครับดกทั่วต้นเลยนะครับ แค่สองปีกว่าเองนะฮะ เป็นผลไม้อ่าถ้าถ้าเป็นคนภาคกลางก็เรียกว่าตะขบเนาะ นะครับ ตะขบนี่มันปกติมันจะลูกเล็กนะเท่าที่เห็นตอนนี้โอ้โหลูกใหญ่มากนะครับ ปลูกหลังบ้านนะครับแทบจะไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะครับนอกจากเรามี พวกน้ำ จุลินทรีย์ต่างๆนะครับที่มันเหลือหรือว่าที่ทำเองนะครับอย่างเปลือกไข่อะไรพวกนี้นะครับก็ใส่ นะครับมันก็ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆมันโตเร็วมากนะครับหลังบ้านนะครับ ใครที่ลองอสนใจนะครับก็ลอง ศึกษาดูนะครับต้นกล้าน่าจะร้อยกว่าบาทที่ซื้อมาเมื่อสองปีที่แล้วนะครับปลูกเล่นๆนะครับแต่ไม่คิดว่ามันจะดกได้ขนาดนี้นะครับ ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะแทงช่อออก นะครับ จะเริ่มออกดอกอีกแล้วนะครับเริ่มแตกใบอ่อนเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูทางด้านนี้นะครับเห็นไหมครับมันมันดกทั่วต้นจริงๆนะครับ เห็นไหมฮะ ลูกใหญ่จริงๆนะครับ ถ้าใครสนใจลองซื้อหามาปลูกได้เลยนะครับเขาเรียกว่าตะขบเวียดนามเนาะ ไร้หนามนะครับไม่มีหนาม นี่นะครับเก็บทานได้ทุกวันนะ ผลใหญ่นิ่มๆนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูข้างใน แกะให้ดูกันไปเลยเนี่ยโอ้โหดูเนื้อ นี่โอ้โห เนื้อเหลืองอลามเลยนะครับมีเม็ดบ้างเนาะแต่ก็ ถ้าใครไม่ชอบเม็ดก็ ขายทิ้งไปนะถ้าใคร โอ้เป็นคอกลืนเม็ดเนี่ย กินแล้วก็กลืนเข้าไปเลยได้รสชาติอีกแบบหนึ่งนะครับจะทานให้ดู เนื้อล้วนๆเลย อร่อยมาก ใครสนใจก็ลองปลูกดีนะดูนะครับ ปลูกไม่ยาก สองปีกว่าก็ได้กินลูกละ แต่ปีแรกที่มันออกผล มันออกนิดเดียวนะครับ สองสามลูกเอง แต่ปีนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ดกมาก อืม อร่อยมากเลย สนใจก็ลองหามาปลูกเองนะครับ ครับ ถ้าใครอยากรู้เรื่องเกษตรหรือว่าอยากรู้ผลไม้ตัวใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมติดตามช่องผมนะครับ สอเกษตรยุคใหม่ครับ สวัสดีครับ